ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวนมาดิครับ เออเออเออ หล่ออีเวน ครับเหมือนหล่อ ก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับก็มาดิเออเหมือนหล่ออีเวน ครับเหมือนหล่อ ก็มาดิครับ มาดิครับโอ้โห ใครห้าม ก็มา ดิครับ
อืม เออ เออ ตีนกู กวนตีนแต่มาแค่นี้ไหม เฮ้ยเด็ดกูแน่น้องเอ้ย
เหยียดพ่อเหยียดแม่มึงสิโอ้โห คำพูดของกูกูหวังดีอยู่นะแต่ อุตส่าห์หวังดีนะครับนะก็โอ้โห มันหล่อ
ผม ผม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 ไม่แคร์ครับแต่ผมเคยแคร์นะแต่แต่ผมคิดว่าพอแคร์ไปมันก็ไม่ได้อะไรนะครับมันได้แค่พลังในแง่ลบกลับมานะผมเลยไม่แคร์